คุณแต่งงานกันมาแล้วประมาณเกือบ2 ปี
อันนี้คือคำตอบที่ถูกใช่ไหม
เอากูจะไปรู้พวกมึงเหรอ
จำพศไม่ได้จริง
จำคำตอบไม่ได้ บอกความจริงเข้าไปสิ
ไปล่อเขาซะแล้ว
โอ้ยที่แม่งโคตรเครียดเลย
มึงเหมาะสมกันมากอ่ะ จริง
แฟนกลับมาปุ๊บเราบอกเฮ้ยเราซักผ้าให้เธอนะ
นี่จะได้ชมเรา
พอไปบอกปุ๊บพี่ซักทำไมพี่ซักทำไม
เฮ้ย
พี่รู้ไหมว่าเดี๋ยวฝนมันจะตก
เฮ้ย
หนูกะว่าจะซักพรุ่งนี้
โอ้โห
หนูดูพยากรณ์อากาศมาแล้ว
โอ้โหเฮียอย่างก็
คืนขมอะตั้งใจจะใช้ช่วย support อะแล้วโดนอย่างเงี้ยจนอยู่ๆวันหนึ่งอะความรู้สึกมันเหมือน เราคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นานอะ
ถ้าสมมุติผมเป็นผู้หญิงผมเลิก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  สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPAN Channel ครับและนี่คือรายการ THE CUPID พรหมลิขิตรักผมอยู่กับพี่ชายที่รู้จักกันมานานมากคือเขาเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับยูทูบเบอร์มานานมากๆเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่บอลแล้วก็น้องนทครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลย
ทำมากี่ปีแล้วพี่ Ball2play
Ball2play นี่น่าจะประมาณ4 ปีนะ
4 ปี
คือเริ่มแรกเนี่ยในการเข้ามาทำเกี่ยวกับ YouTube เลยเนาะเจออากาศไอเดียก่อนเสร็จแล้วเราก็ตอนนั้นเลิกลากันไปแล้วก็
ฮะ เดี๋ยวนะคือคบกันเหรอหรือว่าไง
ใช่ตอนนั้นแอบคบกัน
เอาดีๆดิพี่บอลชอบมามุกมาอะไร
ไม่คือตอนนั้นด้วยความว่าแบบเราทำงานมาสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันมีความฝันที่แบบเหมือนอยากทำอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็อยากทำอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราลองแบบแยกไปทำดูไหมเผื่อแบบจะเจอในสิ่งที่ชอบตอนนั้นก็เลยไปอยู่กับพี่บี้ลองแบบว่าคือด้วยความว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากไปอยู่ในวาไรตี้อยากทำเกี่ยวกับ
อ๋อ
entertain
กี่ปีครับ
2 ปี
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
จริงๆอะไม่ได้มีเจตนาออกจากพี่บี้แต่ว่าใน
ครับ
point ตอนนั้นเนี่ย
เหมือนสุขภาพพี่ปะ
ใช่ทางนั้นไป
แล้วมันหนักใช่ไหม
จริงๆมันไม่ได้ทำงานหนักนะคือมันด้วยความว่าสนุกสนานแหละแต่ว่าตอนนั้นอะเรา overload ตัวเองจันทร์ถึงศุกร์อะเราก็ทำงานของพี่บี้แล้วตอนวันศุกร์อะเราก็จะมาถ่ายคลิปแล้วก็ตัด
อืม เออ
มันก็จะไปนอน7 เช้าแล้ว
เออ
จนอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะมันเกิดบ้านหมุนขึ้นมาเรานอนอยู่อ่ะแล้วเราพลิกตัวบ้านมันหมุน
หนักไหมมันหนักใช่ไหม
หนักๆความรู้สึกมันเหมือนความชามันค่อยๆกินไปแล้วมันเหมือนวินาทีหนึ่งเราสัมผัสว่าแบบเราจะดับไปแล้วอ่ะเราจะหายไปเลย
เฮ้ย
บ้านหมุนทุกคืน
เฮ้ย
ตอนนั้นเราคิดว่า เราอยู่ได้ไม่นานอ่ะอยู่ได้ไม่นาน เราพูดตรงๆว่าเรากลัวตายสิ่งเดียวที่คิดได้ก็คือพ่อแม่
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า
กูยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ไหวแล้วนะ moment ตรงนี้คือไม่ไหวแล้วเชื่อถ้าเกิดจะตายก็ขอไปตายที่บ้านแล้วกัน <laughs> คิดอย่างนั้นจริงๆอันนี้คือเล่าให้ฟังเลย
แค่นี้เลยแค่นี้เลยเออ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็เลยไปคุยกับพี่บี้บอกว่าขอพัก1 เดือนไม่เอาเงินเดือนเลยเรารับตัวเองไม่ได้ที่แบบไปนั่งแล้วก็แบบเหมือนเราไม่ได้ทำงานแล้วอ่ะเหมือนกินเงินเดือนเขาไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะแบบ จะเป็นยังไงต่อ ลาออกเลย กลับมาอยู่บ้านเนี่ยประมาณ2อาทิตย์ใช่ไหมเราก็เลยไปหาหมอเพราะมันยังไม่หายจนเรามารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเป็นโรคต้อหินปูนในหูหลุด
ชิ้นส่วนในหู
คือใน ใช่คือเหมือนว่าในหูเราเนี่ยมันมี
เอาไว้ถ่วง
ใช่ครับใช่วิธีการรักษาก็เหมือนไปกายภาพ
เอาซีเมนต์เข้าไปหยอด
ใช่เอาไปอุด2รอบโบกสองไม่ใช่
เคิร์มนะไม่ธรรมดา
ไม่ใช่ คือจริงๆก็คือแบบเราจะไปนอนแล้วก็ให้หมอหมุนหัว
เวียงเวียง
เหวี่ยงหัวเรา
ให้มันเข้าที่เหรอหรือว่าไง
ใช่แบบนั้นเลย
ใช่
นี่คือเป็นแบบว่าที่มานะว่าทำไมแบบว่าพี่บอลเนี่ยคือไปอยู่หลายที่
ใช่ใช่
มากๆเลยแล้วก็จนมาถึงแบบทำของตัวเองก็คือช่อง Ball2play
ใช่แต่จริงๆคือตอนนี้ก็ทำแวกนะก็คือหยุดกลับมาอยู่ด้วยกันกับเดีย
คือแบบว่าทำไอ้นี่ด้วยทำสองอันด้วย
ใช่ใช่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเกม
ได้เลยครับ
ไปด้วยแล้วคุณต้องตอบคำถามไปด้วย
ได้ครับผม
ได้เลยค่ะ
มาทดสอบกันหน่อยว่าคู่ของคุณเนี่ยคือเกี่ยวกันในเรื่องของความรักความแบบใส่ใจมีบ้างไหมหลายคู่แล้วที่แตกจากรายการของผมไป
โอ้
ของพิธีกรยังเลิกกันเลย
เฮ้ย
วันครบรอบคือวันที่เท่าไหร่ เอ้ยแล้ว นี่ยังไม่ทันได้คำถามที่2ที่3นี่คำถามแรกนะ
มีช้อยไหม
ช้อยคืออยู่หรือตายครับ1 2 3เปิดครับ
เฮ้ยถูกเฮ้ยถูก เฮ้ยรอด
ทำไมคุณรู้สึกแบบคุณดีใจมากเลยในการที่คุณตอบถูก
เคยรู้สึกรอดตายปะล่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
1 ธันวา
เออ
วันนั้นเหตุการณ์1 ธันวาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
เธอจำได้ไหม
เอาแล้วนะครับทั้งคู่มีปัญหาเรื่องความทรงจำนะฮะ เรามาดูกันว่าคุณทั้งคู่จะจำวันนี้ได้หรือไม่
อ่ะ
คำถามถามว่าคุณแต่งงานกันวันที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ยอันนี้ง่าย
ถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ วันที่21 กรกฎาคม พ.ศ.
ทำไมไม่ใส่พอสออ่ะ
62 ทำไมคุณไม่เขียนพ. ศ.
เอ้าเหรอ
มึงฉลาดมาก แสดงว่าคุณแต่งงานกันมาแล้วประมาณเกือบ2 ปี
อันนี้คือคำตอบที่ถูกใช่ไหม
เอากูจะไปรู้พวกมึงเหรอ
จำพศไม่ได้จริง
จำพศไม่ได้
มึงเหมาะสมกันมากอะ จริงอีกคนนึงก็ไม่รู้อีกคนนึงก็จำวันไม่ได้อีกคนนึงก็ลืมผมถามนิดนึงก่อนที่จะแต่งเนี่ยคบกันกี่ปี
ประมาณ 2-3 ปี
ทำไมถึงตกลงปรงใจแต่งงานกันอะ
บอกความจริงเข้าไปสิ
ไปล่อเขาซะแล้ว
ไม่คือจริงๆไม่ได้มีขอแต่งงานแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าอะไรเลยอ่ะคือมันด้วยความว่าอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากจริงจังกับคำว่าครอบครัวกับความรักอ่ะมันไม่ได้อยู่ไปวันๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราหาใครสักคนหนึ่งเพื่อที่แบบว่า
เป็นเพื่อนชีวิตเป็นคู่ชีวิตกันไป
ประมาณนั้น
ก็เลยแบบว่า แต่งเลยดีกว่า แล้วคือตอนที่เขาขอคุณแต่งนี่คือแบบคุณตกลงปรงใจเลยไหม
มันไม่ได้ขออ่ะมันคือ
ไม่ได้ขอเลยเหรอ
มันเป็นในเรื่องของทางผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
อ๋อไปคุยกัน
ใช่
เขาเป็นคนลำปางเราก็รู้สึกว่าโอเคการที่แบบว่าเขาจะมาอยู่แล้วเราอยากให้เขามาอยู่ด้วยกันน่ะ
ก็คือคนลำปางแล้วก็เราก็อยากจะอยู่กับคนลำพังใช่ไหม
ไม่อยากอยู่ลำพังสิ
ไม่อยากอยู่ลำพัง
ไม่ค่อยดีไปเหี้ยช่วงนี้แม่งแฮงแต่เช้าด้วย ก็คือจะต้องแบบว่าแสดงความแบบว่ารับผิดชอบแสดงความแบบแมนๆเอ้ยดีนะฮะมาคำถามข้อต่อไปดีกว่าคำถามถามว่าเหตุการณ์ขอคบเป็นแฟนเกิดขึ้นที่ไหนครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ได้ถ้าสมมุติผมเป็นผู้หญิงผมเลิกผมเลิกผมเลิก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  ขนาดมึงขอคบกูเป็นแฟนนะทำไมจำไม่ได้
เขาก็เลยเลิกเลย
ใช่
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
แม่งทำกันบ้านมาดีด้วย
อะไรวะเนี่ย
ใช่ปะ
ห้ามลอกครับ
ไม่รู้
แป๊บนึงนะ
โทรศัพท์อะไร อะไรโทรศัพท์เหรอ
น้องน็อตตอบว่าลานจอดรถพี่บอลตอบว่าโทรศัพท์คืออะไรก่อนอันนี้คือใครผิดก่อนนะกูคนนอกนะอันเนี้ยกูไม่รู้เลยนะ
เอ้ยที่แม่งโคตรเครียดเลย
สรุปคือที่ไหนลานจอดรถใช่หรือไม่
ใช่ไหม
ใช่ เดินเดินกันไปกินข้าวแล้วก็ไป ของเขาอะไรแล้วของเธอ
หนูถูก
เรื่องมันเป็นยังไง
นัดเจอกันแล้วก็ไปกินข้าวก็จะพาไปส่ง
แผนสูงหน้านี้
พากลับหออยู่ดีก็มาจับมือเรา
เฮ้ยจับมือเราเลยเหรอ
จับมือเลยเราก็ไม่ไหว
ไม่ไหวคือ
คือแบบมันเขินแล้วมันแบบไม่มีแรง
อ๋อไม่มีแรง ไม่มีแรงเลยอะ
อันนั้นน่าไม่ใช่ไม่มีแรง
แล้วตอนนั้นเขามาพูดคืออะไร
เขาก็ถามว่าเป็นอะไรเพราะอยู่ดีๆเหมือนเราหยุดเดินอะ
แล้วไม่มีประโยคแบบว่าเอ้ยเธอเป็นแฟนกันนะมีไหม
มีแต่จำไม่ได้แล้วว่าพูดยังไงอะแต่ก็
เป็นคู่ที่แบบควรมีเครื่องบันทึกเสียงอะ
พี่บอลลองนึกดิลองนึกดิ
คือต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเราพอมีคุยกันบ้าง
แต่พี่ก็อายุไม่ได้เยอะนะพี่บอลคือปกติมันจะต้องแบบมีอะไรแบบทำให้มันหวือหวาทำอะไรเงี้ยแต่คือของเราแบบมินิมอลมากเลย
ใช่คือคนนี้คือแบบไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลยคือแบบตรงไปตรงมา
คือเราไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ชอบ
บางทีมันก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์กันตลอดหลายคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มันชอบเซอร์ไพรส์มันชอบแบบคาดหวังกับสิ่งที่เราอยากจะทำให้ ถูกไหม
อันนี้พูดถึงใครหรือเปล่าอะ
ไม่มีอะไรครับ
ก็เลยไม่เคยจำวันอะไรไม่เคยมีเลย
ฉะนั้นคือ ไม่เคยจำเลยว่าลานจอดรถ หรือกูโทรศัพท์กันแน่และโทรศัพท์คือใคร
อาจจะคุยโทรศัพท์ถามว่าอยู่ตรงไหนในลานจอดรถก็ได้
มึงเดินคู่กันพี่
ตอนยังไม่เจอไงเอ้ยอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ลานจอดรถ
ไม่มีความ make sense อะไรทั้งสิ้นผมจะให้คุณแก้ตัวในคำถามข้อต่อไปถามว่า คุณบอลชอบกินอะไร
เยอะมากยัง
ผิดครับ
ผมว่าเขาตอบผิดอ่ะ
นับ1 2 3เปิดครับ แกงเขียวหนาว
แกเขียวหนาว
อ้าว
เขียนสลับกัน
คุณชอบแกงเขียวหวาน
ชอบกินหลายอย่างแต่คือแกงเขียวหวานก็คือกินบ่อย
บ่อยที่สุด
ไม่แต่ช่วงหลังๆนี้กินต้มยำกุ้งไม่ใช่เหรอ
ไอ้เขียวหวานไปกินกับใคร
อาจจะอีกคนหนึ่ง
สารภาพซะอย่างนั้นคำถามต่อไปแล้วนดชอบกินอะไร
เขาชอบกินอะไรเขาถาม
อะไรวะเนี่ย
เหมือนเอาเขามาฆ่าทั้งคู่อ่ะเปิดครับ แตงกวาผัดไข่นดตอบไก่เป็นตัวเลยเหรอไม่มีมาทำสุกเลยเหรอทำไมอ่ะ
มันนึกไม่ออกว่าชอบกินอะไรอ่ะก็ชอบกินทุกอย่าง
คำตอบของคุณนี่คือมันน่าสนใจัมาก
อ นนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน
คุณเคยเจอแตงกวาผัดไข่ตอนเย็น3วันใน7วันนะ
ฮะ
เคยเราแบบเรานั่งทำงานอยู่แล้วแฟนทำกับข้าวมาให้แล้วแบบหันไปแล้วมันก็เจอแตงกวาผัดไข่ปะสัปดาห์หนึ่ง7วันมันแบบมันงอกมา
ลดน้ำหนักไงคะ
3-5 วันอ่ะมันเป็นไปได้เหรอที่แตงกวาผัดไข่มันจะแบบออกมาเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ก็เวลาเราถามเขากินอะไรบอกอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
เราก็ทำสิ่งที่เราอยากกิน
และพอทำแตงกวาผัดไข่ก็จะมาบ่นว่าทำไมทำอีกแล้ว
แต่มันก็ไม่ใช่เยอะขนาดนั้น
ก็คุณบอกกินอะไรก็ได้
แต่มันไม่ใช่เหมือนเดิมทุกวันไง
มันไม่เหมือนเดิมหรอกรสชาติแต่เปลี่ยนนิดนึงแล้วคุณกินของเขาทำไมล่ะ
ก็ไม่ได้ทำเองไง
ผมว่าเราน่าจะเห็นปลายทางอุโมงค์แล้วนะฮะว่าจุดจบของมันเป็นยังไงนะครับคำถามต่อไปครับเรื่องที่อยากให้คุณบอลปรับปรุงคือเรื่องอะไร
น่าจะไม่ต้องตอบเพราะมันไม่มีอ่ะ
เขาจะตอบเหมือนกันหรือไม่
ทำไมหน้าคุณดูเห็นแล้วแบบ
ผมผิดหวังในตัวคุณ เปิดครับ คุณมีข้อเสียเยอะเหมือนกันนะทำลายข้าวของกับเสียงดัง
ไม่ใช่เสียงดังเหรอ
เสียงดังด้วยเสียงดังด้วย
ทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เราเป็นคนอารมณ์ร้อนหลายๆคนอาจจะไม่รู้เวลาเราอารมณ์ร้อนอ่ะเราจะไม่ได้ลงกับคนไงเก้าอี้บ้างตู้บ้างโต๊ะบ้าง
ครับ เฮ้ย
กำแพงบ้าง
มันเป็นอารมณ์ที่ติดตัวมา
แต่ว่าหลังๆอ่ะก็คือเราก็ปรับเขาเยอะ
ก็เบาลงแล้วแหละ
เราจะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีวินาทีการคิด เราจะแบบลั่นไปเลยใช่ไหมหลังๆเวลาโกรธเราก็จะไม่ทำคิดถึงหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องอะไรบ้างที่พี่บอลเนี่ยอยากให้นทเนี่ยปรับปรุงมีไหม
อยากให้เขาพูดอยากให้เขาพูด
เฮ้ยเขาก็พูดนะ
เขาก็พูดอยู่นี่ไง
เรื่องความว่าบางครั้งเวลาเขาหงุดหงิดอ่ะมันจะมี time space บาง space ที่เขาแบบว่าเราขออยู่นิ่งๆเงียบๆเดี๋ยวกูหายเอง
แสดงว่าพี่บอลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าต้องเคลียร์
เคลียร์จบเลยจบเลยดีกว่า แต่เขาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูหายเองนั้น
แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม
เป็น
บางครั้งพูดมันก็จะยิ่งทะเลาะไงเราอาจจะพูดในสิ่งที่เขาไม่โอเคอะไร
ก็พูดมาสิจะได้รู้
เฮ้ยใจเย็นนะฮะใจ
ก็มันทะเลาะไง
เย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะอ่ะดื่มน้ำกันสักนิดนึงฮะจากForest Cafe นะครับน้ำดื่มเย็นๆชื่นใจนะครับที่จะช่วยคลายความแบบ
โอ้โห
ขุ่นมัวในใจให้มันแบบเย็นทุเลาเบาบางลงนะด้วยบรรยากาศที่แบบอบอวลไปด้วยธรรมชาตินะครับ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆจาก Forest Cafe อยู่ย่านเลี่ยงเมืองปากเกร็ด 16 นะครับผมเป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามมากจริงๆสามารถถ่ายรูปได้ ผมอยากจะรู้ว่าหน้าที่ในบ้านของคุณสองคนเนี่ยแบ่งกันยังไง
นนท์ก็จะกวาดบ้านครอบคลุมงานบ้าน
งานบ้านทั้งหมด
ตัดผมไปช่างตัดผมด้วย
ตัดผมให้ด้วยดูแลเรื่องการเงิน
ตัดผม แป๊บนึงนะเราทำอะไรอ่ะ
นั่งอยู่หน้าคอม
นั่งละหนึ่ง
ดูซีรีส์ต่อ
ซีรีส์สอง
รอกินข้าว
รอกินข้าวสามอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ทำเหี้ยอะไรเลย <laughs> เอาดีๆดิพี่บอลจริงปะเนี่ย
จริงจริงจริงดิจริง
ท่านผู้ชมครับนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนี่คือข้ออ้างครับฟังครับ
ผมขออ้างแบบสมเหตุสมผลหน่อย
เชิญครับ
เราแบบว่าก็แบบเป็นคนหนึ่งที่ทำงานไง คุณให้เกียรติการอ้างของผมบ้าง
ผมอยากรู้ผมอยากฟัง
เราก็แบบทำงานแบบว่าทำงานหาเงินด้านนอกไง
คุณเคยทำงานบ้านบ้างไหม
มีก็ทำแล้วโดนด่าแต่ทำทำไมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ถูกใจเขาอ่ะ
มันไม่เนี้ยบ
มันไม่เนียบด้วยความว่าซักผ้าเราก็ถอดเสื้อผ้าออก
อืม
ใส่ในตะกร้าแต่ไอตอนจะซัก
อืม อืม
แม่งยังต้องแยกสีกับแยกผ้าขาว
ไม่แยกเหรอ
แยกทำไมก็ในเมื่อถังมันมีถังเดียวแล้วก็เทลงถังไง
แต่สีมันตกไง เสื้อผ้าบางตัวสีมันจะตกเลอะเสื้อขาว
มันเป็นการผสมสี
เดี๋ยวผมให้เวลาคุยกันก่อนไหม
แล้วตอนนี้คือแบบในสตูมันก็จะยุ่งด้วยความว่าเอ้ยเราอยากเป็นพ่อบ้านอ่ะผ้าในถังอ่ะมันไม่ได้ซักมาหลายวันทำตัวเป็นผัวที่ดีไง
โอ้โห
ยกผ้าเลย
โอ้ย
ไปซัก
นั่นน่ะ
เพื่อที่แบบว่าแฟนกลับมาปุ๊บเราบอกเฮ้ยเราซักผ้าให้เธอนะ
นี่เราจะได้ชมเรา
พอไปบอกปุ๊บพี่ซักทำไมพี่ซักทำไม
เฮ้ย
พี่รู้ไหมว่าเดี๋ยวฝนมันจะตก
เฮ้ย
หนูกะว่าจะซักพรุ่งนี้
โอ้โห
หนูดูพยากรณ์อากาศมาแล้ว
โอ้โหเฮ้ยอย่างก็
และถ้าฝนตกใครจะเก็บ
อือหือ
อยากจะไปเอาผ้า
เป็นไง
กลับไปให้มันเปียกกลับไปให้มันเปียก คืนขมอะตั้งใจจะใช้ช่วย support อะแล้วโดนอย่างเงี้ย
ไม่ก็คือถ้าฝนตกอะเขาไม่ได้ไปดูผ้าหรอก
เรา
เพราะว่าเราเป็นคนทำตลอดใช่แล้วเราต้องย้ายราวตากผ้าเองอะมาไว้ข้างในบ้าน
ถูกไหมล่ะเออใช่ไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ แล้วเขาเคยมานั่งดูอะไรมั้งไหมมันถูกไหมล่ะเออ
ไม่เคยเวลาฝนตกไม่เคยย้ายเองตลอด
นี่ไงพยากรณ์อากาศคือฝนฟ้าแล้วมันต้องดูเมฆดูเมฆว่ามันมามืดหรือเปล่า
ใช่ช่วง
แล้วนี่คือมาปุ๊บมึงก็ต้องรออยู่บนเตียง
ไม่ เฮ้ยทำไมคุณไม่ช่วยผม
เฮ้ยแต่จริงๆผู้ชายเนี่ยก็ผิดจริงแหละ เหตุการณ์ไหนครับที่ทำให้คุณเนี่ยเลือกนทเนี่ยเป็นแฟนคุณ
เพราะเขาเนี่ยทำให้ผมแบบว่าอนุญาตให้ผมแบบมีเมียน้อยได้ไงผมก็เลยเลือก
เรื่องจริงนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะฮะกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามเรื่องจริงนะฮะ
ไม่ใช่คืออย่างนี้มันเกิดจากเหตุการณ์ในครั้งหนึ่งเราเพิ่งคบกันได้ใหม่ๆเนี่ยแหละ
อืม
เหมือนตอนนั้นนะผมป่วยนอนโรงพยาบาลเลยเขามันเฝ้าเรา
อืม
โดยการที่แบบตอนเช้าอ่ะเขาไปเรียนเสร็จก็นั่งจากรามกลับมาดูแลเราตอนเย็นตอนนั้นที่เราป่วยเป็นโรคไตอ่ะมันไม่ใช่นอนเฉยๆ
อืม อืม
แต่เขาอาจจะต้องตื่นมาเพื่อดูแลเราเพราะเราต้องลุกขึ้นมาฉี่เขาก็จะตื่นมาทุกแบบ3 ชั่วโมง
มาประคองเรา
2มาประคองเรา
ประคองตัวหรือว่าประคองอย่างอื่นด้วย
ประคองตัว
ประคองตัวอย่างเดียวนึกว่ามันมีพวกแบบสายยงสายยางอะไรอย่างงี้
อันนั้นเราจับเองได้
อ๋อ
บางอย่างเราจับเองได้
สายยาง สายยางครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันจะมีผู้หญิงคนไหนบ้างที่แบบมาดูแลเราแล้วแบบเพิ่งคบอะแล้วไม่มีบ่นด้วยนะแล้วก็แบบไม่ได้มีทีท่าว่าแบบเขาจะรู้สึกเหมือนแบบลำบากอะกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะจนถึงวันนี้เขาก็จะดูแลเราดีแต่ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
อืม เฮ้ยผู้หญิงคนนี้แหละ
ใช่ผู้หญิงคนนี้แหละ
หลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยคือใกล้ชิดกันมากจริงหรือไม่ที่แบบว่านดเนี่ยติดพี่บอลมากๆเลยจนแบบ ต้องขอดมอะดมจักรแล้ขอกอดขออะไรเงี้ย
เดี๋ยวจักรแล้ไม่ใช่คอ
วิดมคอ อย่าผวนนะ จริงหรือไม่ครับ
โอเค
จริงค่ะเราชอบการสัมผัสผิวแบบเนี้ย
skinship
ใช
การ skinship กันแบบนี้
่ ใช่แล้วแบบว่า อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราทำเนี้ยเขาก็รู้สึก เขาก็จะรู้สึกถึงความรักที่เราแบบเอ้ยอย่างเงี้ยมันบอกไม่ถูกอ่ะ
เหมือนกูไปขี้ ก็คือชอบการจับมือ
ชอบการจับมือจับสัมผัสผิว
ชอบกอดชอบหอมสุดท้ายเลยมี
ชอบกอด
plan ที่แบบอยากที่จะมีลูกไหม
หลังจากที่ออกจากพี่บี้มาแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าสภาวะสุขภาพร่างกายเราอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเป็นขนาดนั้นจริงๆก็ตั้งใจว่าอยากจะมีเลยแต่ตอนนั้นอ่ะมันติด PM 2.5
PM 2.5
พอ PM เริ่มมาเสร็จเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะต้องพาแฟนออกไปข้างนอกบ่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่โอเคแล้วถ้าเกิดเด็กเกิดมาในสภาวะดูไม่โอเคอ่ะเราจะรู้สึกผิดในการที่แบบให้กำเนิดใครสักคนหนึ่งมาบนโลกที่แบบไม่โอเคในช่วงเวลานั้นๆนะ เราก็เริ่มทำใจได้แหละแล้วก็คุยกันว่าแบบด้วยสถานการณ์ตอนนี้เรามีทำบ้านมีอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันไปนิ่งตรงนั้นก่อน
อืม
จะมีแต่ถ้าถามว่าอยากมีไหมจริงๆอะอยากมีมานานแล้ว
อืม
ใช่
สุดท้ายแล้วคุณทั้งคู่มีอะไรอยากที่จะบอกกันไหม
ก็ขอบคุณที่แบบว่าดูแล support แล้วก็แบบยังเคียงข้างกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังขอบคุณที่แบบ ไม่ได้เปลี่ยนไปก็อยากให้ดูแลกันไปอย่างนี้เรื่อยๆถ้าไม่ไหวก็บอก
ทำไม
จะได้ลองหาว่าแบบใครจะดูแลส่วนไหนได้บ้าง
อืมนดล่ะ
ไม่มีอะไรก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อดทนทนหนูอะไรอย่างนี้ขอบคุณค่ะรักนะคะ
ผมก็เพิ่งมารู้ในรายการนี้นะว่าพี่บอลนี่คือแบบแต่งงานอะไรเรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นคือแบบอวยพรนะขอให้แบบมีความสุขมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครแบบว่าดูอยู่แล้วเฮ้ยคู่พี่บอลนี่คือดีจังเลยใช้ชีวิตแบบมินิมอลสามารถไปปรึกษาเขาได้ครับว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงง่ายจริงๆครับจำอะไรกันไม่ได้เลยนะ วันนี้ผมมีของที่จะมอบให้ด้วยเป็นของที่ระลึกจากรายการผม
เหรอครับ
อะไรอ่ะ
ให้เป็นที่ระลึกนี่นะครับ เป็นรูปนะฮะของพิธีกรได้ติดไว้ในบ้านไว้ว่าวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสมาที่รายการ
ครับ
THE CUPID พรหมลิขิตรักนะครับโดยพิธีกรคือผมนั่นเองอยากให้มีติดไว้ที่สตูดิโอ
อืม ได้เดี๋ยวผมจะเอาไปติดไว้เลย
ขอแบบอยู่ใกล้ๆกับตู้ของจีโน่เดอะสแน็ค
ได้เลย
ตรงนั้นไงประตูห้องน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ไว้สำหรับแบบว่าบางขี้บางเยี่ยว ขอบคุณนะวันนี้ครับขอบคุณครับพี่บอลครับขอบคุณ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโนนครับ
ครับ
ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับแบบเรื่องราวความรักดีๆแบบนี้นะครับสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองก็ได้นะฮะหรืออยากดูช่องเขาต้องติดตามได้ที่ไหนครับพี่
ติดตามได้ใน YouTube เลยครับผม search ได้เลยนะครับว่า Ball2play ก็ได้นะครับหรือว่าช่องโอแวก็ได้ใน YouTube ได้เลยครับ
ไปติดตามกันได้ครั้งหน้าอยากให้ใครมาสัมภาษณ์อีกนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
The Cupid พรหมลิขิตรัก